สำบายดีพี่น้อง บรรยากาศบรรยากาศเข้างานพี่น้อง
บ่ได้มาเบิ่งหมอบ่ได้มาเป็นหมอลำ
เป็นหยัง
ก็บ่ได้มาเห็นแนวนี้
อ๋อ
เลยเป็นตื่นตาตื่นใจบัดนี้ ทางไหนมีแต่รีสอร์ทเนาะ แต่รีสอร์ทรีสอร์ทเนี่ยเป็นบ้านพักตากอากาศบรรยากาศโอ
ผู้ผาเที่ยวงามให้
้
บรรยากาศ
ว้าว เบิ่งเนี่ยภูเขา
มีห้วยมีคลองเนาะโอ้สะอ่อนก็เจ้านี่พูดอ่ะ
เออ สะอ่อนเบิ่งเนี่ย
น้ำนา คนละหมากละใหม่ก็เจ้าโอ้สะอ่อนเด้ สร้างบ้านซองนะวิวงามพอ
สบายพูดอ่ะเอ้ยภูเขาครึ่งหนึ่งเยอะเก็บผักหวานมาด้วยนะ
อืม ตื่นขึ้นมาก็เห็นภูเขาเนาะ
เออ
แล้วมาแรกเห็นภูเขาอ่างก็เจ้าแม่เอ้ย
น้ำก็เจ้า น้ำห้วยน้ำหนองกับพองกัน
กลัวใดอ่ะ
เคยเห็นก็ได้เห็นบ่เคยพ้อก็ได้พ้อพี่น้องเอ้ย พูดละกังหันล้มหันลุยลุยอยู่พุ่น คือแล้วก็สิออกไปทางนี้เดี๋ยวเนาะ นี่เด้มีงานหยังกันไป มีสาวหน่อยน้ำบ่นี่ เขาต้องแล่นลอกเขาลูกนี้ไปติ
มือนั่นสิทะลุออกไปนี่แล้ว
เหลืออีกสี่กิโล
ฮะ สี่
อีกสี่กิโล ทางไปสอีสวรรค์
อู้เมื่อนี้งามคักคุณ
โอ้ย
บางทีทางกระเจ้าเนี่ยโอ้สวรรค์นี่ ไม่สามัคคี
ทางภูเขาครึ่งหนึ่งอยู่ เอา
อากาศ
พอนึกว่ามันสุดจุดปุดอยู่หม่องคลองไผ่นี่ยายเออบ่คิดว่ามันเข้ามาทางพี่มันสิ
ทะลุ
เออมันสิเป็น ความเจริญเข้ามาทางพี่อีก คิดว่ามันสุดคลองไผ่สุดแม่น้ำมันสิบ่มีบ้านมีซองคนไป อีซะ
แต่ยังพี่เสย
ว้ายเจริญเสยพุ่นแล้ว
เพิ่งเกิดเลิศเสย
ทีมงานเขากำลังเดินทางมาฮอดมาถึง โอ้ ว่าเป็นตาประมาทเส้นทางเด้เนาะ
มาเดี๋ยว
นี่เฮาเรียนมาจนว่า ลืมข้าวเลยจนว่าสิฮอดห้าโมงเช้าแล้วเนี่ย
วันนั้นมาจากโลกอ่ะ
วันนั้นว่าหกสิบโลพุ่นนะ
เนาะ
บ่แม่นหกสิบโลแล้วบัดนี้
หลายว่าโอ้บ่ได้นอนดอกเพิ่นว่า
อืม
ข้าวเดือก็ฮอดไปที่ใดๆเพราะมันธรรมดาเด้นี่
นี่แท้เพิ่นเว้ากันมาแต่
เป็นร้อยโลพุ่นติ
เฮาออกมาแต่สองแต่โมงกว่าติ
เออ
เช้าเฮาออกมาโมงกว่าเด้เนาะ
แม่น แม่น
พุ่นจนสิสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้อง
เป็นร้อยกว่าโลพุ่นตินี่
เออ
ก็ว่ามันร้อยร้อยกว่าโลเลยนี่บ่ธรรมดาเด้เนาะ
อือ
มันก็สิพุ่นแล้ว
ตามของเฮาอยู่
แม่น
เติบหนึ่งอยู่พี่น้องอยู่ถนนใหญ่เข้ามาก็ไกลเติบเด้เนี่ยสำหรับคนที่บ่เคยเด้
ไกลเติบ
แต่ว่าเส้นทางที่เข้ามาประมาณสิบกิโลนี่ล่ะจากปากทางเข้ามาแต่ความรู้สึกที่เราไม่เคยเที่ยวเนี่ย ที่ไม่เคยไปเคยมาเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันไกลมาก
นี่แล้ว หอพักบ่นี่ แรมหอพักหลายกัน
ไกลอยู่ได้พี่น้อง
ว่าเจริญก็มีหมูกระทะก็มีนี่แหละ อือ
แต่ผู้กระทามีแสดง
มองได้มี
คัน
ว่าเจริญ
หมูกระทะถือว่าเจริญ
อิ๊ว
แม่นบ่แม่
หม้องใดมีหมูกระทะแปลว่าเจริญบ่
เออนี่เห็นบ่นี่เจริญคักนี่
เออ
เนี่ยมุ่นล่ะ
แสดงว่าเราต้องไปเฮ็ดร้านหมูกระทะอยู่บ้านเราเราจั่งสิบ้านเราจั่งสิเจริญ
มันจังสิเจริญ
แม่นอุ้ยมันเว้าแตะเว้าเนาะแต่กี้สมัยแต่กี้เนาะอำเภอหล้าเนาะบ่มีหยังเนาะบ่เจริญบ่หยังซุมื้อนี้มีหมด
มีหมดสุอย่างสุแนว
ซีเกเซเว่นบิ๊กซีโลตัสมีหมดแล้วซุมื้อนี้เจริญให้ว่าอุ้ยมันเป็นนำยุคสมัยเนาะ
อืม
อืม
ความสะดวกเด้อสะดวกสบาย
ความสะดวกสบายเลือกเอาผู้ใดจะมักอันใดก็เข้าอันนั้น
อืม
บ้านผู้ฉันยังทันได้มีอยู่เดะ ซี่จงซี่เจ
มีเด้แม่มีหมดแล้วที่ดาราไล่มานี่มีหมดแล้วคักแต่ว่า
อยู่ในบ้านแม่นบ่แม่
อยู่อำเภอ
อยู่อำเภอ
อืม
อยู่อำเภอเลยแต่กี้บ่มีหยังธนาคารก็บ่มีซุมื้อธนาคารก็มี
บางทีต้องมาทำธุรกรรมอยู่สารคามไปติ
แม่นซุมื้อนี้มีแล้วธนาคารคือว่ามันเจริญเนาะสมัยแต่กี้กับตอนนี้
เจ้าคือว่า บ่มีหยังอยู่สนามคือจั่งเจริญแท้ทางในเพี้ยส่ำอำเภอพู้นตั่วนี่
โอ้ยก็ส่ำพู้นล่ะเนาะมาจอดรถบ่
จอดซื้อหยังเนาะนี่นะ
เดี๋ยวมีหมดมีขายหมด
รถไฟตั่ว
หอแหกแตกโป๊ะวีโก้อ่างวีโก้ตลาดนัดก็มีนี่โอ้ยมันก็เจริญแล้วเนาะ
ไสล่ะหม้องเราเล่น
อีก
ข้างหน้าอีกกิโลกว่า
แล้วนี่ฮอดทางหน้านี่ล่ะใกล้ฮอดแล้วล่ะ
กิโลกิโลกิโล
อืม
ฮอดเท่าใดจักกิโล
หืออีกกิโล
ฮะ
อีกหนึ่งกิโล
เอ้า บัดนั้นคือว่าเหลือเท่าใดก็ว่า
อีกเจ็ดนาที
เออ
ธกสเราก็บ่ได้แล่นเร็วกะด้อเนาะ
ไม่เรียนเร็วเลยเหรอ
เป็นทางอั่นชุมชนนี่เห็นบ่นี่
อย่างทางในเป็นตลาดพุ่น
ซีเจ
วีโก้มีสองอันนี่ตลาด
นี่เด้ ไปแม่
ย่างเข้ามาแม่กิโลครึ่งนึงดอกมาร้านค้ามื้อแลง
ไปแม่เข้า ซี เจ
ตลาดนัดมื้อแลง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้แล้วมันอยู่ติดถนนเส้นนี้ล่ะ
เสร็จนี่ละนี่ละ
เออพี่น้องว่าอยู่ติดถนนเพิ่นน่ะ
โอ้มีฮอดเก้าอี้ขายพู้นน่ะเรียงใส่ลายอยู่
เนาะ เฒ่าเจ้าซื้อบ่
หึ
เก้าอี้นั่นเก้าอี้ผ้าเก้าอี้พับ
เก้าอี้ผ้าบ่
น่าพับเก้าอี้นั่งว่า
หลายรุ่นหลายแบบ
คือบ่ซื้อ คือบ่จอดซั้นเถาะ พอได้นั่งเรา บ่มีหม้องนั่งพั้นขึ้นแต่รถเดะ อยู่ล่าง
ได้ทั้งรถแล้ว
เขาถือไปไสนั่งก็ได้ถือไปนั่งหม้องใดก็ได้มันสบายเนาะซุมื้อนี้เนาะมีเก้าอี้จะมันเฮ็ดมาดีให้
อืม แม่น เออ บ่มีหม้อง
มาเบิ่งหมอลำซุมื้อไว้มาตรฐานคือหยังนี่
เออ หอบผู้ละคนหอบเก้าอี้มาโลดผู้ละโตละโตเขาเจ้าสิมันมันไปนำสมัยอีหลีจั่งว่า
อืม แต่กี้กับผู้จัดงานมาเซาเก้าอี้ติซุมื้อนี้บ่ได้เซาแล้วแบกมาแต่บ้าน
ว่าแล้วก็ถือมาเอง
ก็ไคอยู่เดะเขาเจ้าให้เอามาเข้าเนาะ เอาเข้าเนาะ
ไว้เก้าอี้ก็สิได้เข้า
มันเป็นนำสมัยนี่เด
นี่เด้
้
นี่เด้
แหม ป่าอ้อยแหม
นั่นล่ะสิไปตัดอ้อยเดี๋ยวนี้ลงรถนี่ก็ตัดอ้อยโลดล่ะ
เออ
เออ พอได้เงินแบบ
เอ้ยเพราะว่าก็สร้าง
มื้อนี้ล่ะว่าติก่อนสิเต้นนี่ติ
อืม แม่น อยู่มุมใดเนาะข่อยพุ่นสิเข้าบ่ได้สิพอพุ่นพุ่น
มันต้องเข้าได้สุดทางแหละคิดว่า
แม่นพุ่นไปทางหลังเฮาพุ่นหามุมนอนพุ่นแหล้ว
สินอนหยังเดี๋ยวนี้นอนหมดมื้อ
เออก็อยากตื่นแหน่
<laughs>
นั่นเห็นบ่ตัดอ้อยว้ายบ่สิลงตัดอ้อยซะบ่บัดนี้
ตัดตัดไปแม่ เอ้ย
ตาย
อาชีพตัวบัดนี้
อาชีพเก่า
เออ
โอ้ย
สิแล้วแล้วตัวน่ะ
โอ้ยเขาบ่ได้ทั้งนี้เขาบ่ได้เขาสิได้กลับไปเขาทางเก่า
มีหอดเถียงหน้ามีหอดศาลาน้อยตัวนี้
อีเดเฒ่า
ฮะ
เขาบ่ได้ตินี่
นี่ดินี่ดินี่ดิมีกุ้งไอ้บ่นี่
นั่นอีกวางคักฟวกอยู่
อู้มีรถกาแฟของพี่น้องตัดอ้อยตัดอ้อยคุณ
<laughs> ตัดอ้อย
โอ้ไปซอยเพิ่นตัดซะบ่ว่าสางเขาเจ้าสางให้อย่างดีเนาะ
เอ อ ตัดอ้อยตัดอ้อย
อันนี้กระเทยตัดไว้เดี๋ยวกลับยังไงวะท่าน
ไปแม่เอื้อน
อีกระเทยน้อยอ้าวมันคือกระเทยน้อยที่นี่ว่าอีกุ้ง
ไปตัดอ้อย
พูดสบายปันหมาบ่บ่ได้บ่สบายปันหมาบ่
นอนเซยอยู่พุ่นดินอนตากแดด
บ่ได้เดือดร้อนบ่ได้ไปตัดอ้อยคือเจ้าได้แม่
เออ
นี่แหละคำว่าหมาติ
หนาวกันนอนตากแดดอยู่พุ่นติโอ้ยพี่น้อง้
นี่แหละคำว่าหมาติ โอ
พูดน่ะภูเขาเอ
บ่อืด้
ย
มองอยู่มองนอนมองเศร้า
เอิ ดพุ่น
อือสะอ่อนสะอ่อนเด้เฮ้ย
บ่อึดหม้องนอนดอกแม่พุ่นไปนอนเลยนั่นตลาดเขาเจ้านั่นเขาเจ้าบ่ได้ขายของดอกเตียงนั่น
ได้สิปูสาดขึ้นนอนเลยนี่
เออ
เก็บตื่นกันยังดี
ตลาดนัดอันนี้
ตลาดนัดแต่ว่ามันก็ไกลบ้านคนอยู่เด้เนาะก็ถือว่าโอเคอยู่
กิโลครึ่งเหรอครับ
อืม
กิโลครึ่ง
ก็ถือว่าโอเคอยู่
ตลาดนัดกูมาหาหม่องลงนะมันก็จังหาพ่อแต่เด้คือคันลมแบบนี้อากาศแบบนี้บ่อาบเด้อน้ำ
อืม
โอ้ยหนูเป็นสิว่าอาบน้ำคะ
อาบเป็นหยังคะจะสร้างตัวละล้านตัว
ก็สิเมียกหมดตัว
สร้างตัวละล้านมันยังว่า
สิโพดสิโพดแท้
อาบ
พ่อก็คือเห็นอันนั้น
อิหยัง
ก็คือเห็นอันนั้นว่าหันไปแวบ
อิหยังล่ะ
เบ้าเลยอีบ่
อิหยังเว้าเลย
แม่นหยังล่ะแม่
ลิงกินน้ำว่าหัน
<laughs>
เอาเขาเจ้ามาวางก้อนหินไว้ทำไมมัน
แม่นหยังล่ะ
จ้ะ
หารถเฮาบ่
เขาออกมั้ง
ต้องงัดออกจากหม้อง
พูดเข้าไปพูดแล้วอยู่ศาลาหน่อยพุ่นทางพุ่นเฮา
คือสิไปอยู่ไงแท้
สิบ่ได้ตั้งเวทีเบียดมาอยู่บ่ตั้งเวทีก็สิบ่เบียดฮอดหมานี่บ่ นี่มองสุดขอบเวทีเฮา
อ่า
เกี่ยงมันไปจอดรถ
สุดลักสุดตั้ง
เขาก็สิว่าได้ไปจอดแต่มันอยู่ทางเขาไปจอด
พูดแล้วจอดพูดแล้ว
นี่เดี๋ยวเราจอดขวางนี่ก็ได้
นี่พ่อจอดก็มาจอดหาท่านนี่เขานี่ศาลานี่หน่อย
อา
เนาะ
เออ
สิไปจอดหยังไกลแท้
มันไปจอดข้างนอกคนน่ะ
จอดยังไกลนี่นี่
เออ
เรียน
จอดนอกโพดอย่าไปจอดในหลาย
เขาลงรถทางไหนเขาลงของทางใด
เขาต้องเพื่อไว้ให้ซุ่มเขาอันนั่นเนาะ
แม่นเพื่อไว้ให้เขาเจ้าตั้งเวทีแล้วเขาเจ้าก็มาจอดได้นำตั่วเนาะ
มีหมองมีล่าจอด ไปยังไกลแต่แต่เครื่อง
อืม
มันหมดมาแต่ใส่มันเข้าไปใส่มันคือเข้าไปได้
นี่แหล้วก็สิวนไปนี่แหละหม้องเราไปนี่แหละ จอดนี่ล่ะ
วันนี้แล้วก็ฮักของมันเนาะ
อืม
นี่ดี
มันไปจอดในโพด
พี่มันต้องมาพี่บักเกี้ยงมองคนซุ่มนุมมันหลายๆอะ
เอา เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนฮอดหม้องฮอดบ่อนแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
แสดงว่านี่ตั้ง